เพราะว่าสถานการณ์ของไพ่ที่ออกมาเนี่ย คือคุณสองคนตัดสินใจปล่อยความสัมพันธ์ไป ทะเลาะกันแล้วปล่อยกันไป พี่ไพ่เลยบอกว่านับจากเนี้ยนะคะ ประมาณ สามวัน สามสัปดาห์ หรือมากสุดก็คือ สาม เดือน จะได้มีการกลับมาปรับความเข้าใจกัน แต่ การอยู่ในความสัมพันธ์นั้นอาจจะไม่ได้ส่งผลดีต่อความสัมพันธ์ในอนาคตวันข้างหน้า แต่ดูเหมือนว่าคุณและเขานั้นจะได้มีโอกาสในการเคลียร์ใจแล้วทำทุกอย่างให้มันถูกต้อง คือบีมองว่าถ้าความสัมพันธ์คุณเป็นการซ้อนกัน ไม่ว่าจะซ้อนแบบไหนก็ตามนะคะ ดูเหมือนว่าทุกอย่างจะกลับสู่สภาวะที่ถูกต้องตามศีลธรรม ถูกต้องตามคำนองทำนองคลองธรรม เพราะฉะนั้นเราเนี่ยพี่ไพ่ก็เลยบอกว่าทุกอย่างในความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ เหมือนคุณและเขารู้ตัวแล้วว่าใจน่ะมันมีความต้องการกันและกัน ใจมีความรู้สึกว่าอยากที่จะมีกันและกัน ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะอะไรก็ตามในชีวิตคืออยากจะมีกันและกัน ถ้าความสัมพันธ์นี้มันไม่ถูกต้อง ดูเหมือนกับว่าจะลดสถานะเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกัน พอไพ่มันขึ้นมาเป็นรักแท้ ไร้เงื่อนไขนะคะ จะอยู่กันแบบไร้เงื่อนไข แต่ถ้าหากว่าคุณและเขาเป็นความถูกต้องของกันและกัน ก็ดูเหมือนว่าจะมีความสบายใจเกิดขึ้นในความสัมพันธ์นี้